วันนี้นะคะได้ได้มาที่คณะนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการจัดโครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพค่ะยัง a r c h i t e c t e c o Home Contest นะคะซึ่งเปิดโอกาสให้น้องนองนิสิตนักศึกษาปริญญาโทรหรือเทียบเท่าเนี่ยไม่ใช่แค่คณะสถาบันนะคะไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมนะคะมัณฑนศนะิลป์คือทุกท่านเออใช่ค่ะทุกสาขาเลยสามารถที่จะส่งแบบเข้าประกวดได้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึง15้ากุมภาเลยคะ่ะซึ่งแบบเนี่ย ก็สามารถที่จะทําให้คนเนี่ยสามารถเราจะไปไปดาวน์โหลดเพื่อเพื่อเอาไปใช้งานได้จริงๆก็ถือว่าเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับน้องๆอได้ได้ใช้วิชาที่ได้ใช้สิ่งที่เรียนมานอกนอกเหนือจากในห้องเรียนเนี่ยนะคะมาประกอบเป็นองค์ความรู้แล้วก็ประกวดแบบแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างขวให้กับตัวเองด้วยแล้วก็ยังเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับสาธารนณะชนด้วยรับบทบาทพิธีกรกอดตื่เต้นดี แต่ว่าก็ก็ถือว่าออผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ <laughs> มีค่ะตอนเต้าเรียนใช่ไหมคะมีค่ะมีแล้วก็มีโอกาสได้ประกวดแบบด้วยก็ถือว่าว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยจริงๆค่ะักดรการรที่สนใจ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนิสิตนักศ,ศึกษานะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทางคณะนะคะแล้วก็รวมไปถึงออกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยได้ได้เปิดโอกาสโครงการนี้ขึ้นมาให้ทุกทุกท่านเนี่ยได้มาส่งแบบข้อประกวดนะคะซึ่งเต้าถือว่ามันเป็นการเหมือนกับยกระดับชีวิตให้กับคนไทยเลยด้วยแหละในการที่ งานของเราเนี่ยจะได้ออกไปสู่สายตาประชาชนแล้วก็สามารถจะนาไปใช้ได้จริงแล้วก็ช่วยยกระดับชีวิตให้กับคนไทยด้วยยังไงก็อยากให้ส่งแบบกันเข้ามาเยอะๆค่ะรับรองว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเองแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับเราได้เป็นอย่างนีมากม,าไมา่ได้นายอยู่แล้ไ้เป็นก็ดีค่ะไปไปรำบูชาที่นครพนมใช่ค่ะก็ถือว่าได้ไปเป็นครั้งที่สอง อันนี้เป็นรำอะไรกันเป็นเป็นรำแบบมีเป็นเป็นงานที่เหมือนกับเขาให้เราไปรำเพื่อที่จะเป็นการบูชาพญานาคอะไรตื่นเต้นยังมีเหมือนเดิมแน่นอนก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ไปรำใช่ค่ะอันนี้เช่รบ้างต้องนานไหมคับถ้ารำเพราะเห่มเลยมากก็ไม่ไม่นานมากค่ะก็ประมาณแบบวันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเกี่ยวกกับารไปรำครั้งนี้มีไป ไม่ได้ขอเป็นพิเศษค่ะเราก็ไหว้ด้วยความศรัทธาของเราปกติค่ะก็น่าจะน่าจะเป็นเรื่องเรื่องประมาณเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะมีติดต่อมาอีกไหมครับไม่มีใช่ค่ะเออน่าจะเป็นปีหน้าเลยค่ะคิดว่าอาจจะไปบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ ก็ก็มีติดต่อไว้แต่ว่าเป็นเป็นเหมือนแบบที่เคยไปประจําเป็นงานของจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ<ด>ใช่ค่ะก็เดินสายทั้งนานนี้ละไม่ทงนเลก็เดินตั้งนานแล้วน,ลนะร <g iggle> <ช> <g iggle> ำตั้งนานแ <g iggle> ลน้วนะคือแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะน้อยคนจะอยู่ดีๆได้ไปลำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเพื่อที่แบบว่าจะได้เหมือนเป็นการรวมรวมความศรัทธาแล้วก็ถวายนพุทธบูชา ก็อาจจะเป็นเหมือนคนแรกๆที่ได้มีโอกาสรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยคิดไว้เหมือนกันนะเพราะต้องรู้สึกว่ามันก็คือเต้าวเคยเรียนรำตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วเต้าก็รู้สึกว่ามันอาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยเต้าคิดว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ได้เรียนรำแบบจริงจังก็ดีแต่ไม่รู้จะเวลาไหนเหมือนกันแล้วก็ถือถือว่าใช้โอกาสนี้ในการแบบฝึกสิ่งที่เคยเรียนมาอะไรอย่างค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวนะจากจากเรื่องงานการประกวดแบบบ้านไปเรื่องรำแล้วก็ไปเรื่องงานแต่งได้ยังไงงงมากอืมว่าพวกเราไปแบบัว์งานแต่งเหมือนมันเป็นช่วงอายุมาที่แบบว่าแบบเพื่อนๆนก็แต่งงานเลย มีในหัวเต็มเลยค่ะดูดูพินเทลเอสเอาก็ได้แล่วล่าสุดมีบรรยากาศฮะอ๋อค่ะก็เหมือนในงานเป็นแบบล่าสุดไปที่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็ธีมเขาเป็นเหมือนต้องใส่ทักซิโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนบอกว่าเราเจอใายดนงานเป็นแฟนก็โดนแซวเหมือนกันแต่ว่าอย่าไปแอบเพิ่งเลยเดี๋ยวี๋ยวแล้วแอบดูจริงในงานกันแต่ไม่ค่ะไม่ไม่ได แอบ,บดูก็ดูเลยค่ะคนในงาน่คนในงานไม่ค่อยแซวหรอกคนนอกงานอนะแซวเยอะคนะ่ะใช่ค่ะ ไม่ค่ะคือเหมือนถือโอกาสแบบไปเที่ยวมากกว่าแล้วเชียงใหม่อากาศดีมากเลยอากาศเย็นค่ะจริงๆแอบแพนนะว่าเอ๊ะแบบดูดไว้ว่างานแต่งในอนาคตจะต้องเป็นแบบหนอะไร่างนี้พอดูแต่งงานไม่ได้แพนเลยไม่ได้เป็นคนไม่แพนอนาคตอะไรเลยแบบอยู่กับตรงนี้ตอนนี้นี่แบบคิดรูปแบบว่าจะเป็นยังไงดีงานแต่งชั้นในอนาคตอะไรอย่างนี้จะได้แต่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปคิดดีกว่าคือเหลืออย่างที่บอกคือเหมือนแบบเราอยู่กับตรงนี้ตอนนี้ดีกว่าค่ะคือบบทีคือบอกใครได้ แตบอกกล้องเนี่ยละค่ะไม่ได้บอกใครอยู่ก็เคยชองเนาะแล้วพี่ว่าอย่างเดียวพี่นายอะเออก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เรามาเคยมีอะไๆบ้างไหมครับเพราะเราก็คุ้นเคยแล้วกับครอบครัวตัวเลื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ยังไม่อยากจะพคุเราเู้จักก็ค่อยค่อยรู้จักมากกว่าค่ะว่าใครทีสวย ถูกดีค่ะกหกเดือนที่ผ่านมาฉลองฉลองใช่ค่ะต้องฉลองไปเรื่อยค่ะจูนนับเป็นยังไงครับฉลองเป็นราายยอทิต์หรือรายเดือนรอบเดือนคือเหมือนก็หาเรื่องแบบทานข้าวแหละไม่มีอะไรหรอกค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ก็เอ็นจอยอยู่แล้วปกติก็เอ็นจอยอยู่แล้วค่ะเหมือนเติมความหวานได้ด้วยเนาะทืกทรั้พบว่าปุ๊ก็เวลาสวีทตลอดอ ก็แหมก็ถ้าว่าทุกคนแหละเหมือนแบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเหมือนกับเหมือนเราก็ก็ถ้าเรารู้สึกดีกับใครเราก็อยากจะแบบเออให้รู้บอกให้เขารู้เนาะหรือว่าอะไรประมาณนั้นอืมหลายคนก็เลยแซวว่าความหวานแบบไม่มีแผ่วเลยผู้เราไม่ตกเลยไม่รู้กันนะเ้ยก็ไม่ก็ไม่นะนอย่าลืมส่งแบบประกวดกันนะสิบห้าคู่คันนี้ค่ะ ตอนนี้เช็คประวัตินี่ครับเป็นยังไงบ้างไม่ค่อยทานน้ำตาลเขาพูดเหะอคะทำน้ำหวานอยู่แล้วดราม่าดราม่าดราม่าก้มต่ำที่ไปเต้นที่ไปเต้นแรก มันก็เป็นอะไรที่เราอยากโปรโมทเนาะแล้วเราก็คิดว่าทำเราก็ขออนุญาตแล้วก็ถ้าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าตอนนั้นก็ไฟทางมะลายก็เป็นเขียวอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพี่ๆตำรวจเขาก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเราไม่ได้แบบให้เขามาดูแลเป็นพิเศษอะไรอะไรเงี้ยแค่เหมือนขออนุญาตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือกล้องโทรศัพท์หนึ่งอันแล้วก็เราก็แทนที่จะเดินปกติแล้วก็กล้องต่ำ ตึ๊ต่ำตต่แค่นั้นแด๊ดแด๊ดถ่ายแป๊บๆใช่เพราะมันก็แค่แบบถ้าถ้าเท่าที่เห็นในวิดีโอก็คือเป็นแค่หนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สัญญาณไฟก็อาจจะประมาณสองนาทีหรือสามะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงรู้สึกไงที่คนมาดราม่าแบบมาวิจารณ์กันแรงเหมือนกันเปอคือแต่ว่ามันก็อาจจะอยู่ในแบบช่วงสถานการณ์ที่อะไรก็ดราม่าง่ายอยู่แล้วรวยอะไรเงี้ยก็ก็ก็ ก็รับฟังค่ะบางทีแบบเราก็ต้องคิดเยอะๆหน่อยอะทาอะไรในช่วงนี้อะไรจริงเราได้เห็นคอมเมนต์ที่เป็นข่าวไหมคะก็เห็นค่ะก,ก็เราก็คิดว่าเราเหมือนกับเป็นคนที่เราไปถ่าย MV เนาะแล้วเราก็อยากจะโปรโมทงานให้ให้แบบเหมือนเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นเป็นหน้าที่รับผิดช,ชอบของเราเราก็มองในมุมของเราตรงนั้นแต่แต่เราก็เชื่อเราก็คิดว่าเราเราได้ตัดสินใจทําอะไรแบบ คือคิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรกับใครจริงๆอะไรท่ไหนเขาบอกว่าเพลงคือร้องจริงเหรอแล้วลูกเรา้องเต้นเพลงอะไรอ่ะน่าจะเรียบร้อนล็อเแถวอืมก็ไม่ได้เหรอแต่ว่าก็ไม่นะเพลงก็คือเพลงอะค่ะแล้วก็มันก็แค่แบบว่าทําให้ทุกคนเอนเตอร์เทนได้ก็โอเคก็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 ดีค่ะก็โอเคค่ะเรียกว่าตอนนี้ใครไหๆกับแล้วจะียกว่งการ ใช่ก็ใช่หลายคนก็จะก้มต่ำใช่ค่ะมีวางแผนไหมคะเกิดมากก่อนนี้จะไปเต้นที่ไหนดีจีนนี่ก็บอกกับพี่ปอกไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องคิดเยอะๆแหละอาชนาทมาอะไรอย่างเงี้ยอืม ไม่ก็คือก็ไม่ก็ไม่ได้คุยกันถึงเรื่องแบบกระแสะฟีดแบ็อะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็เหมือนต้แอบบอกพี่บอกเองแหละว่าเฮ้ยถ้าแบบมีคนดูเดี๋ยวเราก็ไปเต้นกันอีเกเนาะสนุกดีเราชอบเต้นอยู่แล้วเราก็แบบชวนกันอะไรเไงี้ยมันก็จะได้แบบเออสนุกสนุกมากกว่าค่ะเดี๋ยวเราขอเลือกสถานที่ก่อนเนาะใช่ <laughs> อย่าไปเครียดกันมากค่ะเต้เนเ <laughs> ต้นก้มจมอยู่แล้วค่ะเ <laughs> นอะใช่ค่ะอย่าลืมส่งแบบประกวดด้วยนะคะอย่าการรับการแบบ ค่ะนนนนก็คือเราเล่นละครอยู่แล้วเนอะแต่ถ้าคิดว่ามันถ้ามันมีโอกาสในการที่ให้เราไปทํานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นความท้าทายใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยกลับมาคณะแล้วก็ได้มาลองเป็นวิทยกรหน้าใหม่อะไรย่างเงี้ยมันก็แบบหน้าใหม่ก,ก็ก็เลยแบบมันก็สนุกดีท้าทายเพื่อเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ